ของอ่าใช้เป็นฝาแดงใช่ไหม
ครับ
อ่าไม่เป็นไรครับโสมแดงเหมือนกันครับอันนี้ฉีดไปครั้งเดียวสังเกตครับใบจะตั้งอ่าต้องซูมไปไกลครับนี่ดู ดูใบครับเนี่ยใบเขียวเงาดูใบมันตั้งเห็นไหมครับตั้งสวยเนี่ยโอ้โหดูครับเนี่ย เนี่ยโอ้โหไม่มีไม่มีไปไหนครับสู้มือครับสู้มือแข็งโป๊ะเลยครับ ครับผมแล้วผมอยากให้พี่น้องเกษตรกร
แดง
ตามผมมาดูว่า ใบผู้ช่
ยาแดง
ที่ใช้ยาท้องตลาดไม่ได้ใช้โสมแดงเป็นยังไงตามมาครับอาตะแปะพาไปดูหน่อยครับตามมาครับตามมาครับก่อนหน้านี้ สวนนู้นงามกว่าสวนนี้ครับแต่ตอนนี้ มวยคนละม้วนครับ นี่ครับตามมาครับตามมาตามมา มวยคนละม้วนครับมาดูครับฉีดเที่ยวเดียว นี่ครับมานี่ครับตามมาครับกล้องมาตรงนี้ครับ <laughs> กล้องหลงทางครับ <laughs> อ่ากล้องตามมาไกลๆครับไม่มาใช่มาไกลๆมาใกล้ๆอ่าเราแป๊ะมาตรงนี้ครับเชิญนี้มานี่ พี่น้องเกษตรกรมาดูครับว่า อ่าผู้ใช่นี่ครับเอานี่ครับต้นนี้เลยครับนี่ท่านเห็นไหมว่าเนี่ยเหมือนกันครับทุกร่อง ใบจะแข็งต้นแข็งนี่คือ พืชที่สมบูรณ์ อ่าครับนี่ครับเรียกว่าฉีดโสมแดงเขาเรียกว่างามใบตั้งลักษณะนี้ครับนี่ไม่มีลบแต่พี่น้องเกษตรกรตามมาดูครับนี่ นี่คือปุ๋ยท้องตลาดครับ ที่นี่ครับเมื่อก่อนสวนนี้จะงามกว่าเฮียแปะมากแต่ตอนนี้ดูใบครับนี่คืองามใบปก นี่ครับเห็นไหมครับอย่างนี้จะเกิดอะไรครับเชื้อราหนอนที่จะเกิดขึ้นนี่ครับงามใบปกนี่ สังเกตไหมครับนู่นจะเป็นทั้งหมดครับงามใบงามแล้วมันใบมันปกปนอย่างนี้ครับ แต่สีโสมแดง นี่คืองามใบตั้งครับแน่โด นี่ครับงามใบตั้งเนี่ยครับ แดดจะส่ง จะไม่มีเชื้อราจะไม่มีอะไรเกาะครับ นี่งามใบตั้งงามใบปกงามใบตั้งถ้างามใบปกด้านนี้ครับอันนี้คือ อันนี้เขาก็ใช้ของอะไรนะไม่ต้องบอกท้องตลาดใช่ไหม
ของตลาด
ของตลาดแต่อันนี้นี่ครับถือชะงักอยู่นี่ครับนี่ครับ แล้วฉีดไปเที่ยวเดียวเพราะผมมา เขา ทำเบอร์ผมหาย ไม่มีโอกาสที่ติดต่อกันแต่พอดีมาเขาก็เลย อ้าวโอ้โหเจออีกแล้วครับยามเย็นอีกเลยครับแต่วันนี้จะพาทุกท่านมาเที่ยวสวน ผู้ใช่เออผู้ใช่ของใคร ตามมาอีกครับเช่นเดิมครับ <laughs> อ้าวสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
อันนี้ที่แนะนำให้เกษตรกร อ่าแนะเรารู้จักชื่ออะไรครับ
ชื่อแปะครับ
อ่าชื่อแปลที่นี่ที่ไหนครับ
ธาตุทองครับ
อำเภอ
อำเภอบ่อทองครับ
จังหวัด
จังหวัดชลบุรี
ครับผมแล้วอันนี้เฮียแปะ
ครับ
นี่คือต้นอะไรครับต้นนี้แหละครับแน่ท่านเห็นไหมว่าเนี่ย
พูดได้ ได้นี่แล้วอย่าแปะ
เหมือนกันครับทุกร่อง
อ่าได้ฉีดโสมแดงเนี่ย
ใบจะแข็ง ต้นแข็งนี่คือ
อันนี้ใครเป็นคนแนะนำครับ
พืชที่สมบูรณ์
ติ๊กครับ
อ่าครับนี่ครับเรียกว่าฉีดโสมแดงเขาเรียกว่างามใบตั้งลักษณะนี้ครับนี่ไม่มีลบ
เช่นเดิมครับ แล้ว แปะอันนี้ฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับครั้งเดียวครับเอ้าครั้งเดียวแล้วทำไมถึงถึงอย่างไร
แต่พี่น้องเกษตรกรตามมาดูครับนี่
เพิ่งเพิ่งทดลองดูตัวแรก
นี่คือปุ๋ยท้องตลาดครับ
เคยเคยฉีดฉีดแต่อ้อยครับ
ที่นี่ครับเมื่อก่อนสวนนี้จะงามกว่าเฮียแปะมากแต่ตอนนี้ดูใบครับนี่คืองามใบปก
ฉีดแต่อ้อยครับแล้วทีนี้ ว่า ทำเบอร์ผมหายใช่ไหมครับผม ก็เลยไม่มีจะฉีดนี่
นี่ครับเห็นไหมครับอย่างนี้จะเกิดอะไรครับเชื้อราหนอน
แล้วไอตอนที่ ยังไม่ได้ฉีดเนี่ยผู้ใช้เป็นอย่างนี้ไหม
ที่จะเกิดขึ้นนี่ครับงามใบปกนี่
ไม่เป็นอย่างนี้ จะเหลืองครับ
สังเกตไหม